สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมตั้มออร์แกนิกนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำปุ๋ยเปลือกไข่ นะครับปุ๋ยเปลือกไข่ ไข่ไก่นะไข่ ที่เราใช้ในครัวเรือนเรานะครับไม่ก็ทำอาหารไม่ว่าจะเอาไปทอดไป อะไรก็แล้วแต่นะครับเปลือกที่มันเหลือก็ควรจะเอาไปตากแดด นะตากแดดให้มันแห้งแล้วก็เอามาทำปุ๋ย เปลือกไข่กันนะครับ ทีนี้ในการทำปุ๋ยเปลือกไข่ก็จะมี ส่วนที่มันจะต้องมาปรุงร่วมกันก็จะมีชูรส นะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ครับก็จะมีเกลือนะครับ เปลือกไข่ก็จะให้ พวกแคลเซียมเนาะ ชูรสนี่เวลาเราใส่ ผสมลงไปแล้วนะครับเมื่อมันไปโดนน้ำแล้วก็จะไปกรดอะมิโนซึ่งก็จะเป็นสารอาหารที่ ช่วยการเจริญเติบโตของพืช ส่วนเกลือก็จะเป็นโซเดียมนะเกลือเราจะใส่ไม่มากนะครับ เปลือกไข่นอกจากจะเป็น ปุ๋ยที่ช่วยในการเร่งรากเร่งการเติบโตเร่งรสชาติของ พืชที่เราปลูกนะครับ พืชผักที่เราปลูก ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเขา มีคุณสมบัติในการกำจัด เชื้อแบคทีเรียต่างๆในดินนะครับนี่คือ คุณประโยชน์ของเปลือกไข่นะครับ มีเปลือกไข่เยอะๆแล้วก็อย่าทิ้งนะครับ อันนี้เรามาดูวิธีการทำนะครับนี่ผมก็จะใช้ครกในการตำ ถ้าท่านผู้ชมไม่มีครกก็สามารถที่จะ เอาห่อผ้านะครับเอาห่อผ้าห่อ อะไรก็ได้ครับแล้วขยำนะครับใส่ถุงตาข่ายก็ได้ถุงตาข่ายทีๆเนี่ยขยำหรือทุบให้มันละเอียดนะครับให้มันละเอียดนี่ผมก็จะเอามาตำในครกนี่ก่อนนะครับ ก็จะใช้10 ฟองนะวันนี้มี10 ฟองนะครับเอาไปตากเรียบร้อยแล้วก็จะมาตำให้มันละเอียด นะครับ ใส่ให้หมดเลยนะครับ นี่เราก็จะตำ นะครับถ้าเราตากแห้งๆนะมันจะขยำง่ายเนาะ มันจะขยำง่ายนะครับ ถ้าเราตอนขยำก็ขยำให้มันละเอียดที่สุดนะครับ ให้มันละเอียดมากที่สุด นี่ผมก็จะตำกัน ได้ที่แล้วครับแล้วก็จะตัก ผมก็จะตักใส่ถ้วยแล้วเทใส่ถ้วยก่อน เมื่อตำเสร็จก็จะได้ประมาณนี้ครับไข่10 ฟอง นะครับ นี่เรามาเติมเครื่องปรุงมันก่อน ส่วนผสมนะครับมาเติมส่วนผสม10 ฟองก็จะใช้ผงชูรสประมาณ1ช้อนเนาะ1ช้อนนะครับ1ช้อนนะครับ ก็เติมเกลือไปนิดนึง ก็ใช้แค่ ปลายด้ามช้อนเนาะนิดหน่อยประมาณนี้ครับ นะครับ เกลืออย่าใส่เยอะนะครับมันจะเค็ม เสร็จแล้วก็มาผสม กัน ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันได้ที่แล้วนะครับแล้วก็ จัดเก็บใส่กระป๋องเนาะ ใส่กระป๋องไว้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใช้ ปุ๋ยเปลือกไข่นี่สามารถใช้ได้ทันทีนะครับไม่ต้องเอาไปหมักไปดองหรือไปเก็บไว้นาน นะครับใช้ได้ทันที เสร็จเรียบร้อยครับ ปุ๋ยเปลือกไข่ นี่ก็ผมก็ ทำเสร็จก็เก็บไว้ในกระป๋องนี้เดี๋ยวก็จะไปใช้เลยนะครับ เรียบร้อยปุ๋ยเปลือกไข่ ทำง่ายๆครับท่านผู้ชมก็ลอง <coughs> ทำง่ายๆครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะครับ มีเปลือกไข่อยู่ที่บ้านก็อย่าไปทิ้งนะครับอย่าไปทิ้งใส่ถังขยะ ให้เป็นขยะล้นโลกนะครับก็เอามาทำเป็นประโยชน์ ก็มาทำปุ๋ยกันนะครับเอา ครับต่อไปไปดูครับเดี๋ยวผมจะ เอาไปใส่พืชผักให้ดูนะครับ เอาไปใส่พืชผักที่ผมปลูกเนาะเดี๋ยวก็ไปดูกันครับ หลังจาก ทำปุ๋ยเปลือกไข่เสร็จเราก็จะมาใช้เลยนะครับนี่ก็จะมาใส่ต้นมะเขือนะ ก็เอามาโรยรอบต้นไว้นะครับ ใส่ มะเขือในกระปุกในกระถางก็ เราก็เอามาเติมได้ ใส่มะเขือใส่พริกครับ นี่ก็เป็นพวกพริก สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์นะไม่มากก็น้อยนะครับ ในเรื่องของการทำปุ๋ยเปลือกไข่นะครับเพื่อที่จะเอามาใช้ เป็นปุ๋ย ใส่พืชผักในบ้านเรา โดยเราเอาของที่เหลือใช้ ของที่จะไปทิ้งเป็นขยะ เอากลับมาเป็นปุ๋ย นะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มในเรื่องของแคลเซียมเพิ่มในเรื่องของกรดอะมิโนเนาะ ให้กับพืชผักของเราเพื่อเป็นอาหารเสริมให้กับพืชผัก ที่มันจะช่วยเร่งในการเจริญเติบโตเร่งให้พืช แข็งแรงนะมีลำต้นใหญ่อวบนะ เวลาเราเก็บไปกินไปทานมันก็จะอร่อยกรอบหวานอร่อยประมาณนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งประโยชน์อย่างหนึ่งก็ มันก็ยังสามารถที่จะไปฆ่าเชื้อพวกแบคทีเรียในดิน นะครับที่มันยังเกิดโทษต่อพืชของเรา นะเมื่อท่านผู้ชมเห็นประโยชน์อย่างนี้แล้วแล้วก็ลองไปทำดูนะครับโดยเฉพาะพี่น้อง ที่ พวกเราที่มีพื้นที่ เหลือใช้น้อยๆเนาะมีสัก10 ตารางวา5 ตารางวา20 ตารางวาที่มันเหลืออยู่หลังจากที่เราปลูกบ้านไปหรือว่าบางคนก็มีหลังห้องหลังแฟลตหลังหออะไรก็แล้วแต่ มีพื้นที่ว่าง นะครับมีที่ว่างก็ลองหันมาปลูกผักกันดูนะครับปลูกผักไว้กินเอง อย่างน้อยๆก็มีต้นหอมมีต้น ผักบุ้งนะปลูกในขวดเนี่ยเราก็มี ผักที่เราปลูกเอง นะครับเอาไว้ใส่มาม่าก็ยังได้เลยนะครับ ก็ ถ้าติดใจนะครับติดใจถูกใจยังไงก็ฝาก กดติดตามให้ช่องตั้มออร์แกนิกด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ